One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องไทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนนะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มากันแล้วจ้าชมมหมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า การงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใกล้จะเที่ยงเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อเช้าอากาศก็ไม่ดีเลยค่ะห้าองศาเดี๋ยวเที่ยวลมเที่ยวฝนปรอยๆทั้งเช้า เพิ่งเริ่มมีแสงสว่างขึ้นมานะคะช่วงบ่ายๆนู่นแหละค่ะ อาจจะถึง สิบเอ็ด สิบสอง องศาได้ก็จะพาพ่อใหญ่ออกไปเดินไปเหินไปออกกำลังกายกันเหมือนเดิมนะคะ ออกกำลังกายกันไปจนกว่าจะไปเมืองไทยเราก็ว่าได้ก็ลุ้นกันไปกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวันก่อนก็พากันไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้บ้างค่ะเมื่อวานก็ไปพระราชวังเก่าแก่ของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เป็นเมืองที่ไม่ไกลจากบ้านโตโต้มากขับรถไปชั่วโมงกว่าๆนะคะ เดี๋ยวก็จะทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันเหมือนกันนะคะ คลิปการท่องเที่ยวผสมผสานกันกับนั่งคุยในบ้านบ้าง แต่คลิปการท่องเที่ยวก็อาจจะตัดต่อช้านิดหนึ่งก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เมื่อวานไปพระราชวังมาได้ของขวัญของฝากมาด้วยค่ะ ตั้งอยู่นี่ค่ะ สามีนะคะอยากได้นะคะ ในพระราชวังก็จะมีร้านของขวัญของฝากนะคะของซิวเนียต่างๆ เราก็ไปดูไว้นะคะ ก่อนออกจากพระราชวังมาไปดูแล้วรอบนึง ก็นึกว่าไม่อยากจะซื้อแกก็คิดไว้เฉยๆเราซื้อของขวัญสักชิ้นหนึ่งใส่บ้านดีมั้งมาตั้งโชว์มานู่นมานี่นะคะแต่โตโต้เองส่วนตัวนะชอบของมือสองของพวกนี้ส่วนมากนะคะ ของมือสองขายตามตลาดนัดใหญ่อย่างเมืองโตโต้เองก็จะมีของมือสองลานกลางเมืองใหญ่อยู่สองวันที่เข้ามาขายกันนะคะ ไม่ใช่ว่าแต่มือสองราคาจะเป็นมือสี่มือห้าจนถึงมือสิบก็ว่าได้นะคะ แล้วร้านขายของเก่าต่างๆก็มี แต่ก่อนโตโต้เคยไปฝึกงานอยู่สามเดือนนะคะ ร้านขายเสื้อผ้าเก่าขายของเก่าพวกนี้พวก ชิ้นละหนึ่งยูโรสองยูโรตัวเองก็แอบซื้อมานะคะส่วนมากของพวกนั้นก็จะเป็นของพวกคนแก่เวลาเขาป่วยหรือว่าเขาตายนะคะที่บ้านเขาเขาย้ายเข้าไปอยู่ศูนย์พักพิงคนชราหรือว่าเขาตายเขาก็ให้เขาก็ค้นมาให้ที่ร้านนั้นที่โตโต้ฝึกงานด้วยนะคะเพราะว่าร้านนั้นเขาขาย ส่วนหนึ่งเข้าไปช่วยเหลือเด็กยากไร้ทั่วทุกภูมิภาคทั่วโลกก็ว่าได้นะคะส่วนทางเซาท์แอฟริกาหรือว่าหลากหลายทางเด็กที่มีปัญหาต่างๆนะคะผู้คนก็ขนไปตรงนั้นแต่ตัวเองก็ถ้าอยากจะซื้อก็เพราะว่าเราอยู่ที่ร้านนั้นเราก็เช็คดูเลือกดูไหน แอบซื้อมาสามีบ่นตลอดนะคะแต่โตโต้ก็แอบซื้อมาหลายชิ้นแล้วแกพอแล้วแกบอกว่าถ้าจะเอาของมาใส่บ้านแกต่อไปนี้แกขอเป็นของใหม่ จากไปเมืองไทยแต่ละครั้งก็ซื้อที่ King Power มานะคะคู่เทวดาคู่นางฟ้าเทวดาฟ้อนรำอะไรต่างๆแกชอบของใหม่มากกว่าโตโต้ก็ได้ นะคะไอ้เป็นไม้สลักพระแม่กวนอิมก็ตั้งอยู่นู่นค่ะแล้วก็พวกเป็นพระพุทธรูปที่ตัวเองแอบซื้อมานะคะแต่แกก็เลยขออยากจะซื้อ ก็ไม่ต้องบอกราคาหรอกนะคะแกก็อยากได้ธรรมดาของ สีขาวก็เรียกอะไรนะสีขาวสีฟ้าหรือขาวน้ำเงินน่ะเป็นของขึ้นชื่อของประเทศเนเธอร์แลนด์บางเมืองที่โตโต้ไปเที่ยวก็เป็นบริษัทใหญ่ผลิตส่งออกทั่วโลกเหมือนกันนะคะคล้ายๆกับของจีนของเกาหลีของพวกนี้แหละค่ะแต่นี่ คือของหลักของเนเธอร์แลนด์เหมือนกันเขาทำหลากหลายอย่างเป็นแจกันหลายชั้นแล้วก็เป็นตุ๊กตา ต่างๆนะคะคิดไปอย่างหนึ่งกระเป๋าเงินเขานะคะเราจะไปประหยัดแทนกระเป๋าเงินเขาก็ไม่ได้นะคะฝรั่งก็หามานะคะถึงมาจะเป็นแฟนเป็นสามีกันแต่แกก็ถามอยู่นะ เวลาอยู่ที่ร้านก็ถามอยู่ว่าเธอชอบเมนูนี้นั่นก็เลยว่าแล้วแต่เธอเธออยากจะซื้อมาใส่บ้านก็แล้วแต่เธอคิดไปคิดมาแล้วโลกใบนี้เกิดอะไรขึ้น มากมายอันไหนที่เรามีความสุขก็ทำไปเถอะค่ะโตโต้ก็เลยว่าอย่างนี้ไม่ได้เดือดร้อนใครหรอกถือว่าเราให้ของขวัญในบ้านแล้วกันของขวัญซื้อให้คนอื่นเยอะกว่านี้อะไรแล้วก็ว่าไปคิดไปนะคะนี่แหละค่ะแจกกัน เดี๋ยวถ้าเวลามีงานเลี้ยงหรือวันเกิดโตโต้วันเกิดแฟนหรือว่าใครจะมาเยี่ยมบ้านก็จะซื้อดอกไม้ใส่ตามฤดูของมันดอกทิวลิปบ้างกุหลาบบ้าง ว่ากันไปนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งมาเล่าสู่กันฟังค่ะเจอคำถามมาเหมือนกันว่าเป็นเมียฝรั่งอยู่กับฝรั่งมานมนานทุกวันนี้สามีให้เงินเดือนใช้ไหม คนอยากรู้มันก็มีนะคะ ตอบได้เลยค่ะสามีไม่ได้ให้เงินเดือนหรอกค่ะ ได้ก็ได้เดือนละหลายแสนอยู่ค่ะแสนสุขแสนสนุกแสนสนานแสนได้เที่ยวก็ว่าได้นะคะแต่อยากได้เงินทองต้องออกไปหาเอาเองนะคะ ทำงานนอกบ้านเอ้ยงานโรงงานงานอะไรก็ช่างเถอะเราขยันขันแข็งซะอย่างหนักเอาเบาสู้งานอะไรขอให้มันได้เงินเราก็ได้เสริมเติมไปเพราะว่า เราเอาสามีเป็นทุนเราหาได้เป็นกำไรนะคะสำหรับส่วนตัวตัวเองนะคะบางคนก็ไม่ได้ว่ากันนะคะบางคนก็มีลูกหนึ่งลูกสองลูกสามเป็นแม่บ้านสามีทำงานนอกบ้านเขาเป็นเจ้าของบริษัทว่าทำงานดีๆเขามีสามารถ support ภรรยา support เมียได้อยากให้เมียเดือนเท่านี้เท่านี้เธอไม่ต้องไปทำงานนอกบ้านดูแลบ้านไปดูแลลูกไปจุดนั้นก็คือ เป็นเรื่องของแต่ละคู่แต่ละครอบครัวที่ตกลงกันแต่สำหรับตัวตัวเองไม่ได้นะคะสามปีแรกๆตอนที่เรามาใหม่ๆเราก็มาปรับตัว วัฒนธรรมภาษาการใช้ชีวิตสังคมอะไรต่างๆเราเรียนรู้ก่อนช่วงระยะนั้นที่โตโต้ทั้งเรียนทั้งสอบกว่าจะผ่านกว่าจะได้ออกลุยการทำงานจริงๆช่วงนั้นคือสามีเขา support นะคะแกก็ให้จะไปส่งบ้านก็ให้แกไปทำนี่ก็ให้ให้เขาก็ให้มาตลอดแต่ทุกวันนี้ก็แกก็รับผิดชอบหมด การเดินทางต่างๆพาเที่ยวแถวยุโรปแถวไหนก็ช่างจะไปใต้ไปเหนือไปไทยไปไหน ตั๋ว ticket ของเครื่องบินต่างๆแกเป็นคนซื้อหมดไม่ว่าค่าโรงแรมค่าอะไรต่างๆค่ากินค่าอะไรเราก็แค่ไปด้วยกันกับแกเฉยๆก็คือส่วนของเขา แต่ถ้าเขาจะให้เรามาเป็นเงินเดือนเงินเดือนตลอดจนทุกวันนี้ไม่ได้เป็นหรอกค่ะแต่เราก็มีทางที่เราจะทำมาหากินได้นี่แหละค่ะเรามาอยู่เมืองนอกเราก็หาโอกาสจังหวะจากคนให้โอกาสตัวเองได้พัฒนาได้ออกไปเห็นสังคมใหม่ๆ กล้าทำกล้าเสี่ยงกล้าลองนะคะงานไหนก็ ต้องลองจะได้เป็นประสบการณ์แก่ตัวเองนะคะฝึกปรือวิทยายุทธเข้าก็ว่าได้นี่แหละค่ะสิ่งที่เราได้ที่มาอยู่กับสามีฝรั่ง เมืองนอกเมืองนานะคะบางคนก็ได้เงินเดือนไปทำงานมาเห็นเพื่อนนะคะไปทำงานมาแต่สิ้นเดือนก็ได้แชร์ค่าไฟค่าน้ำบ้างกับสามีบ้าง เราอยู่ด้วยกันเราก็ช่วยกันเพราะว่าสังคมฝรั่งเขาก็สอนให้ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันทุกคนก็ความเป็นคนเหมือนกันนั่นแหละค่ะบางคนก็ว่าอยู่ทำไมฉันจะต้องแชร์กับมันมันต้องดูแลฉันถ้าเราลดอีโก้ลงบ้างถ้าเราแบ่งสรรปันส่วนถ้าเราคิดในสิ่งที่ดีๆความรักความห่วงใยที่สามีมีให้เราอันไหนที่เราพอช่วยกันได้ก็ได้นะคะเรามาอยู่ด้วยกันไม่ใช่ว่าจะมาเอาเปรียบเขาอย่างเดียวนะคะเรามาเป็นชีวิตคู่นะคะไม่ใช่ว่าเรามาแข่งขันอะไรนะคะ เราต้องถามตัวเองด้วยบวกลบคูณหารแล้วเรามีความสุขไหมจะให้สุขร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่มีหรอกค่ะจะอยู่ที่ไหนก็ช่างแต่เราขอให้เรามีความสุขมากกว่าความทุกข์เท่านั้นพอนะคะอย่างตัวตัวเองก็เหมือนกันอยู่กับพ่อใหญ่แล้วก็เออถือว่าเรามีความสุขเราได้โอกาสจังหวะชีวิตต่างๆเราได้พัฒนาหลากหลายเรื่องได้ประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันสอนเราเหมือนเป็นเงา ตามตัวนั่นแหละค่ะสิ่งที่ได้มากกว่าเงินเดือนนะคะ อย่างไปไทยแต่ละครั้ง สมมุติว่าไปสองเดือนสามเดือนค่ากินค่าอยู่แต่ละวันแกก็ออกหมด ค่าเครื่องบินกันทุกวันนี้ก็ยิ่งแพงนะคะ คนหนึงก็ ตกไปเกือบครึ่งค่อนแสนแล้ว อะไรนี้แกก็ออกหมด ให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่ค่าอะไรต่างๆ แกเป็นคนดูแลเราหมดนะคะ เราก็ต้องไม่ต้องไปเรียกร้องหรอกค่ะว่าเงินเดือนจะเอาเท่านู้นเท่านี้กับสามีเรานะคะ คนถามเขาก็รู้ก็รู้อยู่ว่าอยากถาม แต่คำถามพวกนี้เขาถือว่าเป็นคำถามที่ไม่มีมารยาทนะคะ เพราะว่าฝรั่งบางค่าเขาไม่ถามกัน อย่างสามีตัวตัวเองทำงานดีทำงานโรงพยาบาลทำงานอะไร ก็ช่างที่เขาเคยทำมา เท่าทุกวันนี้อยู่ด้วยกันมาจะแปดปีแล้วโตโต้ไม่เคยรู้นะคะว่าเขาได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ เพราะว่าเขาดูแลเราดีในส่วนที่เราได้เราอะไรต่างๆ เราพอใจแล้วเราก็เลยไม่ซักไซไล่เลียงแต่สามีบางคนเขาอยากอธิบายอยากพูดให้เมียฟังว่าเขาได้รับเงินเดือนเท่านี้เท่านี้ก็คือเรื่องของเขา แต่สำหรับตัวตัวเองไม่เคยรู้เลยค่ะว่า ทุกวันนี้จนสามีเกษียณแล้ว ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเขาได้รับเงินเดือนเดือนเท่าไหร่นะคะ นอกจากแกล้มหายตายจากไปนู่นแหละค่ะได้รับเงินเดือนเกษียณแทนสามีหรือว่าเราไปอยู่ทางเมืองไทย เราได้รับเงินเกษียณเราก็อาจจะได้รู้บ้างว่าเขาได้รับเท่าไหร่กันแน่ อย่างแฟนโตโต้เองแกก็ไม่เคยแจกแจงให้โตโต้ฟังขนาดนั้นนะคะ ก็จะพูดบ้างประปราย แล้วเราก็รู้มาบ้างเป็นพื้นฐานของเราเองที่เราไป อะไรนะคะ ที่เราไปทำงาน เราก็รู้ว่าระดับเงินเดือนขั้นต่ำเท่านี้ขั้นสูงเท่านี้คนเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นครูเขาได้เท่านี้นะเราก็จะไปรู้มาแบบคร่าวๆจากที่อื่นนะคะเขาไม่บอกก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้น แล้วก็เงินเก็บเงินอะไรสามีตัวตัวจะไม่รู้นะคะ ส่วนตัวลึกๆคือ เราก็ให้เกียรติกันเขาก็ไม่ซอกซักไซไล่เลียงเราเราก็ไม่ซอกแซกขนาดนั้นนะคะ เราก็มารยาทจริงๆค่ะ สมมุติว่าการที่จะถามกันฝรั่งนี่นะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะ อะไรต่างๆ เจอกันพี่น้องเขาก็เหมือนกันเป็นครูเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นอะไรเขาไม่เคยถามกันว่าได้รับเงินเดือนเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นคำถามที่เสียมารยาทมากสำหรับฝรั่งนะคะ การที่จะถามว่าเธอได้เงินเดือนเท่าไหร่อะไรต่างๆ นี่คือ นี่แหละค่ะให้เกียรติกันดีกว่านะคะ รู้เขารู้เราความส่วนตัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในสังคมฝรั่งนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเห็นหน้ากันคุยกันไม่ถึงครึ่งค่อนชั่วโมงไปถามก็แล้วว่าเธอทำงานอะไรเงินเดือนเธอเยอะไหมอย่าไปถามนะคะ สังคมฝรั่งก็ถือว่าไม่มีมารยาทและเขาก็ไม่บอกคุณส่วนมากเขาไม่บอกหรอกค่ะ นอกจากลูกเมียเขาก็อยากจะบอกเขาก็จะบอกเองนะคะ เพราะว่าโตโต้ก็ไม่เคยถามนะครับเพื่อนฝูงก็แต่ละคน เราไม่เคยถามนะคะ ลูกค้าเราเหมือนกันสนิทขนาดไหน ก็ไม่เคยถามว่าเขาได้รับเงินเดือนเดือนเท่าไหร่ จนเท่าทุกวันนี้ขนาดแฟนตัวเองอยู่ด้วยกัน ทุกวันจะแปดปีแล้วยังไม่เคยรู้เลยค่ะ อย่าอยากไปรู้เลยค่ะ เงินมันอยู่ในกระเป๋าเขามันก็คือเงินเขา เมื่อไหร่เงินมันมาอยู่ในกระเป๋าเรามันถึงจะเป็นเงินเรานะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย